ทุกเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว ขั้นตอนการชำระค่าเบี้ย เลือกเมนู GenPay จากเมนูอื่น เลือกงวดที่ต้องการชำระ กรณีชำระงวดแรก เฉพาะประกันชีวิตเท่านั้น กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย ประกอบไปด้วย เลขที่ใบคำขอ สามารถสอบถามตัวแทนหรือดูรายละเอียดได้จากใบสมัครกรมธรรม์ ชื่อ นามสกุล จำนวนเงินที่ต้องการชำระ สามารถเลือกชำระได้ 3 ช่องทาง QR Code ผ่านบัตรเครดิต หรือบริการธนาคารออนไลน์บนมือถือ กรณีชำระงวดต่อ เฉพาะประกันชีวิตเท่านั้น สามารถเลือกได้ 2 รูปแบบ คือ จ่ายให้ตนเอง และจ่ายให้ผู้อื่น กรณีจ่ายให้ตนเอง ระบบจะแสดงรายชื่อกรมธรรม์ที่คุณถืออยู่ พร้อมข้อมูล รายละเอียด ชื่อกรมธรรม์ เลขกรมธรรม์ กำหนดชำระ จำนวนเบี้ยที่ต้องชำระ กรณีเลือกจ่ายให้ผู้อื่น ให้ระบุเลขกรมธรรม์ ความสัมพันธ์ และจำนวนเงิน จากนั้นเลือกช่องทางการชำระเงินที่คุณสะดวก ดาวน์โหลด Gen 365 ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store ทุกเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว